สิ่งที่ฉันจะพูดไม่มีในตำรา เป็นความลับสวรรค์ ฉันจะกล่าวถึงความเป็นไตรทั้งสามนี้ ได้แก่ เอกสภาวะ ธาตุขาว ธาตุบริสุทธิ์ จุดระเบิดแรกสุด ของการก่อรูปวิญญาณขึ้นมา มีแค่สภาวะเดียว เกิดจากหัวใจของพระอาทิตย์ และท้องฟ้า หลอมรวมกัน จนเกิดความบริสุทธิ์แรก ธาตุขาว สภาวะบริสุทธิ์ สภาวะเดียว สภาวะความดีงามเดิมแท้ เปรียบเหมือน ปลายฉัตรเจดีย์ยอดสุด ส่องประกาย เกิดวิญญาณธาตุ ธาตุขาว เป็นแก่นแท้ของสสาร มวลสารวิญญาณต่างๆ เป็นความบริสุทธิ์เดิมแท้ แก่นแท้ของธรรมชาติ ที่ปล่อยกระแสความบริสุทธิ์ ออกมาตลอดเวลา ทวิภาวะ สองสภาวะ ต่อมาเป็นสภาวะของการเกิดขันธ์ห้าตามมา แล้วในภายหลัง มีอารมณ์เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป มีความละเอียดที่น้อยลง จนหยาบลงมาเรื่อยๆ เป็นสภาวะที่ถูกเปรียบเทียบ เปรียบเปรยตลอดเวลา มีการแข่งขันกัน ดำรงอยู่ด้วยความเมตตาค้ำจุนโลกไว้ สภาวะนี้ต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่พบอิสระที่แท้จริง ไตรสภาวะ สภาวะค่าจริง ปัจจุบัน ล่าสุดนี้อยู่เหนือค่าเท็จ เหนือสมมุติ เหนือกาลเวลา ตั้งอยู่ด้วยเลขสิบสาม ซึ่งหมายถึง อยู่นอกเหนือกงล้อวัฏจักร ที่หมุนไปด้วยลำดับหนึ่ง ถึงสิบสอง เป็นค่าอิสระที่เกิดที่ใจ สังเกตออกเชื่อมต่อ สู่ท้องฟ้า เป็นระบบเหนือถูกผิด ว่าง่ายๆคือ อัตโนมัติวิธี ไม่มีการครอบงำทางความคิด เป็นต้นทั้งสามคำ แยกลำดับความละเอียดของจิต อย่างสิ้นเชิง ในตอนนี้ เมื่อรู้ไตรสภาวะแล้ว สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือ การกลับคืนสู่ ความเป็นหนึ่งเดียว คือเอกสภาวะ ธาตุขาวบริสุทธิ์เดิมแท้ หากกลับคืนแล้ว ทั้งวิญญาณ ทั้งอินทรีย์ธาตุ ขันธ์ ใจ จิตสำนึก จะถูกวิวัฒนาการต่อ หมายถึงว่า กายหยาบจะประณีตขึ้นไป จะมีสุขภาพใจ สุขภาพจิต สุขภาพกายที่ดีขึ้นไป เพราะได้รับกระแสความบริสุทธิ์ ที่ธรรมชาติส่งออกมาอัตโนมัติ มาเป็นวิตามินให้ แท้จริงแล้ว ธรรมชาติส่งความบริสุทธิ์มาให้ แต่เราเลือกที่จะปิดกั้นไว้ จากความไม่รู้ พอรู้ถึงสิ่งนี้ เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อีกทั้งหมด ธรรมชาติสละความบริสุทธิ์ออกมาอยู่ตลอด เพียงเพราะเราเชื่อมต่อ เราจะกลับคืนสู่ธาตุบริสุทธิ์นั้น กลับบ้าน พบแก่นแท้ เอกสภาวะ จุดเดิมแท้ ของความดี สว่าง สงบ ไสว นำธาตุขาวมารวมไว้ ที่กลางใจ อ่าน แล้วประเมินคุณค่าไม่ได้ นำอิสระ ความบริสุทธิ์ เขาเป็นคริสเตียน เขาเป็นฮินดู เขาเป็นพุทธ เขาเป็นอิสลาม เขาเป็นคนไม่เอาศาสดา ไม่เอาศาสนา เขาเป็นคนไม่เอาอะไรเลย แล้วมันสำคัญตรงไหนกันเล่า ในเมื่อคำสอนที่เราให้เธอ ไม่ได้มีการแบ่งแยก เราสอนให้เธอมองท้องฟ้า จะได้เป็นหนึ่งเดียว แล้วเข้าใจยอมรับ มองเห็นถึงสิ่งที่เป็นตัวแทนของคำว่า หนึ่งเดียว อย่างแท้จริง คำสอนนี้ไม่ได้สอนให้ยึดติด หรือถือในศาสนา หรือศาสดา แต่มาปลดปล่อย ตัวยึดติด ที่ยึดติดกันมานานแสนนาน ท้องฟ้าเคยมีตัวยึดมั่นถือมั่นด้วยหรือ มีตรงไหน หน้าตา ตัวยึดถือ ยึดมั่น มีหน้าตาอย่างไรล่ะ ความเป็นบริสุทธิ์ ย่อมบริสุทธิ์ ในตัวธาตุเอง ศาสนาเป็นเพียงกุศโลบาย แก่นแท้ คือธรรมชาติ วาสนา คือผู้มีวิจิตในจิตวิญญาณ มาถือกำเนิด หมายถึง พร้อมแล้ว เห็นแล้ว ถึงแล้ว ที่จะเข้าใจอะไรง่ายๆ วาสนากับศาสนา สองคำนี้ ต่างกันนะ วาสนาเป็นสิ่งที่บำเพ็ญมาดีแล้ว แม้ไม่พึ่งศาสนา ก็เป็นคนดีได้ ด้วยตนเอง ศาสนาเป็นสิ่งที่วางไว้ ให้ผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด และต้องการการเยียวยา หลักคำสอนให้เป็นแสงสว่างในวัฏจักรสงสารนี้ แต่ศาสนาไม่อาจมอบความจริงแท้ให้เธอ มอบให้แค่หนทาง เธอต้องเดินบนหนทางเอง ศาสนาไม่อาจพาเธอหลุดพ้นได้ เธอต้องลงมือปฏิบัติเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือใจตนเป็นที่พึ่งแห่งทุกสิ่งทุกอย่าง ใจนำ ตาสว่าง หนทางสว่าง ใจเปรียบเหมือนพรสวรรค์ นำทางแต่ก่อนถือเกิด ใจจริง นำค่าจริง ค่าจริงไม่ได้อยู่ที่ศาสนาใด อยู่ที่ใจนั่นแหละ ใจคือศาสนาที่รวมแล้ว ทุกอย่าง หนทาง นิพพาน ก็อยู่ที่ใจนั่นแหละ อารมณ์ก็ยังเกิดปกติ เพียงแต่ไม่อาลัยอาวรณ์ ผ่านมาปกติ ผ่านไปปกติ ไม่ตั้งอยู่นาน ค่อยๆหายไป อารมณ์ที่อาลัย ไม่อาวรณ์กับอะไร ไม่ติดในอะไร ธรรมชาติยังเกิดดับปกติ ที่ละเอียดขึ้น คือ ไม่ตั้งอยู่ เกิด ดับ เกิด ดับ สังเกตจากความเป็นจริงที่อิสระ เช่น กิเลสที่หยาบ ก็ละเอียดลงเรื่อยๆ จนไม่ติด ไม่ยึด ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อยเป็นค่อยไป ฟอกจิต ฟอกใจ ไปเรื่อยๆ ปล่อยวาง กับสังเกตดู ต้องคู่กัน ปล่อยวาง บวกสังเกต จะเห็นธรรมในสิ่งนั้นๆ เป็นปกติ มีปวดหัว ปวดตัว ปวดเมื่อยบ้าง เป็นธรรมดา แต่ปล่อยได้ง่าย วางได้ง่าย ไม่ติด ไม่ยึด แต่สภาวะ ท้องฟ้า จะชำระ ล้าง เคลียร์ เป็นอัตโนมัติ ไปเรื่อยๆ อัตตาจะสลายไวที่สุด อัตตาจะเบาลงเร็วเห็นชัด หากคนนั้นเข้าไปในค่าจริง แดนศรีวิไล เมื่ออัตตาเบาลง ก็จะฟุ้งซ่านน้อยลง ชีวิตก็จะไม่โกลาหล เป็นทางลัดที่สุด การรู้คุณ รู้แจ้ง หมายถึงความหมาย มีคุณค่า ก็มีความหมาย มีความสุขตามมา ปราศจากค่าปลอม ก็จะไม่วน เป็นงูกินหางตัวเอง อิสระมีหลายรูปแบบ อิสระภายใน มอบอิสรภาพภายนอก อิสระทางความรู้สึก ทางความคิด ทางเป้าหมาย อะไรที่อิสระ ถือว่าประเสริฐหมด เราปล่อยสัตว์ให้อิสระ ยังสุข หากเราเป็นอิสระบ้าง จะสุขแค่ไหน ลองจินตนาการดู ออกแล้ว ออกจากความเป็นทาส ออกด้วยค่าจริง ออกจากวงกลม อันไร้จุดจบ หนึ่ง ถึงสิบสอง ออกแล้ว ที่สิบสาม ออกแล้ว จากอวิชชา ความมืดทั้งปวง ออกนี้ ออกจริงๆ ออกจากมโน ออกจากจักรวาล ออกจากการยึดติด ออกนี้ ออกจริง มองเห็นแล้ว พระพุทธเจ้ายอดฟ้า คำสอนท่านเป็นจริงแล้ว บนยอดฟ้าจริง ท้องฟ้านั่นแหละ ที่ว่าออกไม่มีที่สิ้นสุด สิ้นแค่อวิชชา แต่รัก เมตตา ไม่สิ้นสุด ท้องฟ้านั่นแหละ ที่อรหันต์อยู่ ท้องฟ้านั่นแหละ ที่คุณความดีอยู่ อิสระแล้ว ใจที่กักขัง ไร้ทางออก อิสระแล้ว ความเวียนวน ไม่รู้จบ อิสระแล้ว มองขึ้นบน เป็นคำตอบที่ใจ อิสรภาพ จากความเป็นทาสของการเวียนว่ายตายเกิด พบแล้ว พบนี้ ไม่ใช่ภพชาติ แต่พบค่าจริงแล้ว ตอบแล้ว ตอบนี้ ตอบที่ใจแจ้งแถลงไขแล้ว ระลึกคุณแล้ว คุณนี้เกิดคุณค่าทางใจจริง หมดแล้ว หมดนี้ หมดคำถามแล้ว สิ้นความไม่รู้ทั้งปวง เห็นแล้ว เห็นนี้ เห็นความเป็นหนึ่ง ของศรีวิไลบนท้องฟ้า แล้วสิ้นสุดลง มายาทั้งปวงสงบแล้ว ที่ใจ ยามพบท้องฟ้าในใจ สุขแล้ว เมื่อโลกกลับด้าน ปราศจากตัวตนแล้ว เมื่อใจเป็นหนึ่งเดียว เกิดแล้ว ปัญญาแจ้งใน แจ้งนอกแล้ว เป็นไตร แล้วสิ้น ทวิภาวะแล้ว หมดทุกข์แล้ว เมื่อใจเป็นอิสระแล้ว พบสีสัน พบสีสันแล้ว ที่ตามหามานาน สีสันในใจ พบแล้ว คำตอบสุดแสน จะลึกลับ ลึกลงไปในใจ ตอบแล้ว ที่ใจแจ้งแล้ว ที่ตา ประจักษ์แล้วทั่วฟ้า คำสอนท่าน ดิ่งลงพสุธา ใจเชื่อมต่อฟ้า ฟ้าเชื่อมต่อใจ เป็นหนึ่งเดียวแล้ว ในศรีวิไล ทันที ทันเหตุการณ์ ปรากฏค่าจริง สัจจะเหนือเท็จ เหนือกาลเวลาเอ่ย